มาแล้วค่ะขณะนี้คุณแดงสามวาลุยออกมา <laughs> จากคอนโดถนอมมิตรนะคะ จะลัดออกไปทางซอย
ราม
รามอินทรา65นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า น้ำไม่มาก ก็คงจะฟันฝ่าไปจนถึงปากซอยรามอินทรานะคะ
ครับ
ดูสถานการณ์แล้วน่าจะไหวไหม
ก็ น่าเป็นห่วงครับนะน้ำ พ้นพื้นผิวถนนนะครับประมาณ30 เซนได้ครับนะ
ไหวค่ะไหว
30 เซนแต่ก็ รถเล็กนะครับนะน่าเป็นห่วงครับนะถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงนะครับ ระหว่างซอยรามอินทรา65ที่จะเข้ามา
ค่ะ
ตรงถนนวัชรพลนะครับนะ
ซอย65รามอินทรานี่ ถัดไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นซอยบ้านคุณย่าค่ะบ้านคุณย่าเบญจมาศนะคะคิดว่า นะบ้านคุณย่านี่น้ำคุณย่าเมื่อเช้าบอกว่าน้ำยังไม่มากนะคะคุณย่ายังออกไปทำธุระข้างนอกได้อยู่นะคะ
ครับ น่าจะกลับ ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
นะ สงสัยคุณแดงกลับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเห็นข้างหน้ามีจูงมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะคะ
ต้องกลับ ระดับน้ำสูงมากครับ
สงสัยจะไม่รอด
ประมาณ 50ได้ครับนะ50 เซนได้
ค่ะ
ก็ ตอนนี้พบกลับครับนะไม่สามารถที่จะ มุ่งหน้าออกปากซอยรามอินทรา65ได้ครับเนื่องจาก ดับแล้วครับรถดับแล้ว นะครับนะ
<laughs>
ครับ
นี่แหละค่ะทุลักทุเลนะคะ ก็เจอปัญหา น้ำท่วมสูงนะคะ
ตอนนี้รถดับครับนะรถดับ น้ำสูงมากครับประมาณ30-40 เซนได้ครับ
ท่วมซอยหมดเลยนะคะซอยเล็กซอยน้อยนี่ออกลำบากนะคะ ก็จะมี ก่อเป็น ราวไม้ไว้ให้เดินนะคะ สู้ๆค่ะ ได้แล้วไปต่อค่ะ
น้ำระดับน้ำสูงมากครับนะ เป็นอันตรายต่อ รถนะครับนะที่สัญจรไปมา เพราะว่ารถสวนกันนี่ก็ เป็นการเพิ่มระดับน้ำนะครับนะ เป็นเพิ่มคลื่นขึ้น ก็นี่แหละครับสภาพ ที่เห็นนี้ครับก็ถือว่า ถ้าไม่มีทีท่าจะลดลงนะครับก็คงจะ มีผลกระทบนะครับ ชั้นในแน่นอนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบางกะปิ ไม่ว่าจะเป็นสะพานสูงครับ นะจะเปิดผลกระทบ ชั้นในแน่นอนถ้าคลองแสนแสบนะครับ ประสิทธิภาพการระบายน้ำไม่ดีพอ ก็จะทำให้น้ำทะลัก ท่วมนะครับและหลายเขตชั้นในครับไม่ว่าจะเป็นสะพานสูง ไม่ว่าจะเป็นมินบุรีหนองจอก นะครับลาดกระบัง รามคำแหงนะครับ นะ ที่จะมีผลกระทบต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็ สำรวจไปเรื่อยๆนะครับนะสำรวจไปเรื่อยๆ ครับ
อ๋อดับอีกแล้วค่ะ
ดับอีกแล้วครับดับอีกแล้ว
เจออุปสรรคตลอดเลยนะคะ
สูงมากครับนะ ดับครับสูงมาก ก็นี่แหละครับสภาพ ทุลักทุเลครับนะ
ไปต่อค่ะ
สำรวจนะครับตอนนี้ก็มาถึงถนนวัชรพลนะครับที่เรา กลับมาทางเดิมครับนะที่จะมุ่งหน้าออก รามอินทราครับนะรามอินทรา แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ครับนะเพราะว่าขณะนี้ระดับน้ำเนี่ย มหึมาครับนะถือว่าสูงมากเลย แต่ก็การ จราจรนะครับนะใช้รถใช้ถนน
ด้านนี้ขายเรือค่ะ
ครับก็ยัง
มีเรือมาจอดขาย
นะครับ นี่ครับสองฝากฝั่งถนนนะครับก็มีธุรกิจใหม่นะครับนะ ขายเรือครับนะขายเรือ แล้วก็ขายน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มนี่ไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปได้นะครับ นะขณะนี้รู้สึกว่าขาดแคลนครับ นะดูครับนะสภาพความเป็นจริง ที่ทีมงานข่าวเสียงคนไทยของเราออกมาสำรวจครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ เห็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนะของประเทศไทย เป็นร้อยปีครับนะไม่เคยมีนะครับที่ น้ำท่วมใหญ่นะครับขนาดนี้ เราจะได้บันทึก ไว้เพื่อเป็นประวัติศาสตร์ในการที่ จะให้ลูกหลานนะครับได้ ศึกษา เพื่อเป็นบทเรียนนะครับในการที่จะ การ พัฒนานะครับนะของกทมในอนาคตนะครับเพราะว่าคูคลองหลายๆที่นะครับนะหลายๆแห่ง ก็ปรากฏว่า ตื้นเขินครับ บางที่ก็ ผักตบชวาเยอะนะครับนะการระบายน้ำลงสู่ทะเลนี่ ก็เป็นไปด้วยการยากลำบาก นะครับนะก็ทำให้ มีผลกระทบนะครับมีผลกระทบ ต่อ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับนะคือ น้ำไม่สามารถที่จะระบายลง ทะเลได้ ตามสภาพความเป็นจริงนะครับนะก็ต้องรับสภาพครับนะต้องรับสภาพว่า ประเทศนี้เนี่ยใครครับนะเป็นผู้ เหมือนกับทำตัวเป็นเจ้าของที่บริหารมาเป็นหลายๆสิบปีนะครับนะแต่ก็ ทิ้งปัญหานะครับสร้างปัญหาไว้ให้ ประชาชนนะครับนะผลกระทบที่มันเกิดขึ้นขนาดนี้ก็เป็นฝีมือของคนที่ อ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าของประเทศนะครับแต่ก็ไร้ฝีมือครับไม่สามารถที่จะวางแผนรองรับ ระยะสั้นระยะยาวครับนะของปัญหาที่มันจะกระทบมันจะเกิดขึ้น นะครับตอนนี้ก็มาที่หน้าตลาด
ผ่านหน้าตลาดถนอมมิตร
ถนอมมิตรนะครับนะตลาดถนอมมิตร
เป็นธุรกิจใหม่ค่ะขายรองเท้าบูท
เป็น รองเท้าบูทนะครับแล้วก็เป็นทะเลสาบเลยนะครับนะเหมือนทะเลสาบ นะเป็นทะเลสาบผมสอบถามนะครับนะผมสอบถาม ทาง ผู้ที่อยู่อาศัยในละแวกนี้นะครับเขาก็บอกว่าน้ำในเมื่อวานเนี่ยนะครับ ยังไม่มี ทีท่านะครับว่าจะมีมากมายขนาดนี้นะครับนะยังไม่คาดไม่ถึงนะว่าจะมีนี่ครับคือเป็นทางเข้านะครับเป็นทางเข้าคอนโดถนอมมิตรนะครับบ้านของ คุณแอม คุณแอม เสียงคนไทยของเรานะครับนะ ก็มีผลกระทบบ้างแล้วนะครับนะเนื่องจากตอนนี้ก็ปิดนะครับ ปิด กิจการไปแล้วครับ นะ รอสถานการณ์รอดูสถานการณ์ ว่าจะเปิดได้เมื่อไหร่นะครับนะ ก็โชคดีอย่างที่ ธุรกิจของคุณแอมนี้ อยู่บนพื้นที่ต่างระดับนะครับแล้วอยู่พื้นที่สูง ก็ทำให้ มีผลกระทบนะครับนะยังไม่ถึงนะครับนะก็ถือว่าเป็น ตอนนี้เราก็นะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับตอนนี้ก็ งดนะครับนะรู้สึกว่างดให้การบริการนะครับ ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับนะก็งดให้การบริการไปแล้วครับ ดูครับ นี่ครับศูนย์เรียบเรียงสินค้าวัชรพลนะครับ นะมีการป้องกันนะครับมีกระสอบทรายมีถุงพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับ เป็น สถานที่นะครับนะ
ธุรกิจ
เป็นทางการทำธุรกิจนะครับขาย
ล้างรถ
ทรายถุงนะครับนะในการที่จะไปบรรเทาแก้ปัญหา ป้องกันนะครับนะก็ รถ นะครับ รถสภาพรถการจราจรก็เลื่อนไหลไปเรื่อยนะครับนะแต่ก็โชคดีนะครับที่ ช่วงนี้ รถแต่ละ จำนวนรถเนี่ยที่หายไปเนี่ยครับเนื่องจาก ไปจอดนะครับหนีน้ำท่วมนะครับนะก็เลย
พายเรือ
โชคดีนะครับเลยโชคดีอย่างที่ รถลาไม่ค่อยจะ คับคั่งเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นการใช้ชีวิต
ก็
ปกติอยู่นะครับนะตรงนี้ก็
พี่แดงพอมาถึงบริเวณเกือบจะถึงปากซอย
กับปากซอย
ตรงเสถียรธรรมสถาน
ครับเสถียรนะครับ
น้ำเป็นยังไงคะ
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตรงนี้ปริมาณน้ำนะครับนะ ปริมาณน้ำอยู่ประมาณสัก5
น้อยลง
เซนได้นะครับนะก็เป็นพื้นผิวถนนเปียกนะครับนะแต่ก็ยังไม่มีผลกระทบนะครับเรื่องระดับน้ำนะครับก็ถือว่ายังปกติอยู่ครับนะ ยังไม่มีผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็น โลตัสนะครับนะห้างสะดวกซื้อนะครับนะตอนนี้ก็คือผู้ที่มาใช้บริการนี่รู้สึกว่าจะน้อยนะครับนะนี่คือห้างโลตัสนะครับโกโลตัส สาขาวัชรพลนะครับนะการ จับจ่ายซื้อของก็เป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับเนื่องจาก ประชาชนก็คงจะ ส่วนหนึ่งก็คงจะหลบอยู่ที่บ้านนะครับนะไม่ออกมา จับจ่ายซื้อของ จะรอนะครับคงจะรอประเมินสถานการณ์นะครับนะ ก็
ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วค่ะ
ไม่มีน้ำนะครับนี่ใต้ทางด่วนรามอินทราครับนะ เป็นพื้นที่ใต้ทางด่วนรามอินทราครับนะเราจะมุ่งหน้าไปที่
พี่แดงถ้าเป็นไปได้แวะเยี่ยมบ้านคุณย่าไหมซอย63เนี่ยค่ะเดี๋ยวผ่านแล้วค่ะ
ครับ ซอย 63ผ่านนะเดี๋ยว
นะคะ นะคะ
ทางทีมข่าวเสียงคนไทยของเรานะครับนะไหนๆก็ผ่านมาใกล้กับ บ้านคุณปู่คุณย่านะครับเบญจมาศก็อยากจะไป
แอดกลับ ขอบคุณ
ขอบคุณและก็แวะเยี่ยมนะครับนะแวะเยี่ยมคุณไป ตรวจสอบดูว่าสถานการณ์น้ำบ้าน คุณย่านะครับนะจะขนาดไหนนะครับทีมงาน ข่าวเสียงคนไทยนะครับขอจบรายงานนะครับนะ ที่ถนนรามอินทรากิโล5นะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็คงจะ มีสถานการณ์ ด่วนๆก็คงจะรายงานอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ